Welcome back to Muay Hardcore, ladies and gentlemen. Welcome to all of our viewers via Channel eight Thailand. Of course, all of our viewers here joining us live in Patong Boxing Stadium here. You guys ready to have some fun? You want to see some Muay Thai action? Let's go! Fight number one this evening will be fought at sixty-four kilograms between France and Thailand. Introducing our first fighter. He is from the blue corner. Please put your hands together for Yassine Pinkasi from France.
สวัสดีครับ ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด มวยฮาร์ดคอร์มวยพันธุ์ดุเสาร์ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คู่แรกครับ น้ำหอมเพชรฆาตจากฝรั่งเศส ยาซีนเบนกาซี วัย ยี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ วันนี้มันแน่นอนครับ รับประกัน พบคุณแมทธิวดีนครับ
And his opponent here fighting out of the red corner from Thailand. Give it up for Klasik Venom Muay Thai.
นี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ วันนี้เจอกระดูกชิ้นใหญ่เลยครับ กล้าศึกเวนัมมวยไทย นักสู้จากเมืองหมอแคนครับ จากขอนแก่น วัย สิบแปด ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรอ่ะเดี๋ยวติดตามครับ ผ่านไม่ผ่านครับ เจอกับยาซีน กลับไปที่แมทธิวดินครับ
Both of these fighters here weighed in at sixty-four kilograms and standing here in the blue corner. This fighter here is twenty-one years of age, stands one hundred seventy-eight centimeters tall, with a fight record of twenty-three fights, fourteen wins from France. Please give it up for Yassine Pinkasi. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ สิบแปด ปีครับ จากประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบ ครั้ง ขอเสียงปรบมือให้ Classic Venom Muay Thai from Thailand และกรรมการของคู่นี้คุณชัยยะบุญดามา
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาขอให้โชคดี
นะคู่แรกพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมติดตามเลยครับ สิบแปด กับ ยี่สิบเอ็ด ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด น่าตื่นเต้นครับคู่นี้ เป็นการพิสูจน์ ผลงานของกล้าศึกเวนัมมวยไทยนะครับ วันนี้ถือว่าเจอกับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเลยครับ ในทีมของสิงห์ป่าตองครับ นักสู้จากฝรั่งเศสครับยาซีนคนนี้ กรรมการชัยยะครับบนเวที
เป็นน้ำหอมจอมโหดนะครับ ยาซินเบนกาซี่ครับ อาวุธหนักแรง ส่วนกล้าศึกนี่ก็เหมือนที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับ เยาวชนรุ่นใหม่ครับ ประเภทอยากลองของครับ วัยแค่ สิบแปด ปี อย่าลืมนะครับ Muay Hardcore ครับ ไปรับนับน็อก มีให้ชมกันตลอดครับ
อ่ะแล้วซ้ายกับขวาด้วยนะครับคู่นี้ซ้ายยาซีนนะครับ ฝรั่งเศสนี่ก็ชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยอยู่แล้วครับ ขุดผาดน้อยวรวุฒิครับไปเปิดยิมอยู่ที่นั่นรวมๆสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ
แหมเจอเข่าเข้าไปยังเฉยๆครับทางด้านของกล้าศึก เดินเข้าไปลองของครับโอ้โหดูครับแข้งซ้ายสวยครับยาซินเบนกาซี่
แล้วดูด้านข้างครับเนื้อตัวของยาซีน เอาครับ นักสู้จากเมืองหมอแคนนะครับกล้าศึกเวนัมมวยไทยเป็นค่ายหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ โอ้ยแทงสายสวยครับน่ากลัวเลยครับ
โอ้โหแข้งขวาไม่ถึงครับดึงหลบได้สวยครับ ยาซินนี่ไฟล่าสุดนี่ก็แพ้จอมโหดมานะครับ ก็แพ้แบบสนุกสูสีเลยครับ แหมระดับปราบหมัดกับจอมโหดไปแล้วนี่สบายเลยครับ
โอ้โห เอาละครับ เดินชนเลยครับกล้าศึก อ่าครับ ใกล้ๆเลยครับเบียดเข้าไปครับจี้ไปเรื่อย ต้องแม่นจริงๆครับซ้ายกับขวาโอ้ยฮุกซ้ายเอาครับ
โอ้โห
แม่เรียบร้อยครับฮุกซ้ายดอกนี้
โอ้โห
เข้ากรามเลยครับ โอ้โห โชว์ได้สวยเลยครับเลือดกำเดาทะลักแล้ว
เลือดกำเดาทะลักเลยครับโอ้โห
โอ้โห เอาครับนับถึงแปดครับยังไงก็ต้องนับถึงแปดครับนี่ครับ
แม่ยังยืนงงๆอยู่ครับยาซินเบนกาซี่ครับ
โอ้ยกล้าศึกนี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ดักฮุกซ้ายสวยงามมากครับ เอาครับ
โอ้พี่หมอทำงานแต่หัววันเลยครับวันนี้
เอาครับ ดังจมูกสันจมูกยังปกติดีอยู่ครับ โอ
โอ้โหรับหมัดครั้บรับหมัดซ้ายครับโอ้โหลงไปนอนหงายผึ่งครับ
เรียบร้อยครับ ดูแล้วไม่น่ารอดแล้วนะครับ ตรงนี้ไหวไม่ไหวครับ โอ้ยแน่นอนจริงๆเอาลุกอีกไปอีกครับแม่ดูครับคิดว่าจะไม่ลุกแล้วครับ ถ้าโดนอีกนับหนึ่งนี้จบเลยนะครับ เอาครับกล้าศึกจะเช็คบิลหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่ไหวครับ
ช้อยเก็บฉากครับเรียบร้อยครับโอ้ยแน่นอนจริงๆครับกล้าศึก นี่ครับดาวรุ่งที่ช่องแปดสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ ผลงานของทีมงานครับโอ้โหยาซีนก็ดีนะครับแต่ว่าไปพลาดครับ เจอฮุกซ้ายหมัดแรกโอ้โหดูเลือดครับ โอ้โหเลือดพุ่งปูดออกมาเลยครับ
โอ้โหหมัดนี่ต่อยเรียกว่าแน่นจริงๆนะครับฮุกซ้ายลูกแรกนี่ทำเอาทางด้านของยาซินซึมไปก่อนนะครับแล้วตามไปอีกหนึ่งชุด แหมจำชื่อจำหน้าตาไว้ให้ดีเลยครับ หนุ่มจากขอนแก่นครับกล้าศึกเวนัมมวยไทย
อืมไม่ผิดหวังครับเด็กคนนี้โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ
ดูกันอีกครั้งครับ
อ่ะ ดูครับช้าๆชัดๆจะๆครับ
นี่ลูกสุดท้ายนับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะปิดฉากก็พยายามเต็มที่เลยครับยาซินเบนกาซี่ครับ
คิดว่าจะไม่ลุกตั้งแต่นับสองแล้วนะครับโอ้โห ลุกขึ้นมาก็จัดเต็มเลยครับอีกชุดหนึ่งครับ อือหือโดนซ้ายครับ แม่แต่ว่านับแรกนี่เจ็บจริงๆครับฮุกซ้ายลูกนั้นหล่นทั้งยืนเลยนะครับ อ่ะพร้อมแล้วไปพบแมทธิวดีนครับเชิญครับ
Ladies and gentlemen, in fight number one here this evening, we have our winner in round number one by way of T K O. Give it up for the winner, Red Corner, Thailand. มาแรง